โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะครับ วันนี้แล้วก็อยู่ในเกม อ่า Outlast part ที่ สิบ ใช่ไหมโอเค โอ้โหแย่โอ้โหนะครับ แล้วตอนนี้ครับก็จะมาเริ่มต้นที่ จาก part ที่แล้วนะ เราทำกล้องตกนะ ก็ต้องเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งซึ่งแน่นอนว่ากูจะไม่โง่โดดลงไปนะฮะ เฮ้ยเอ้ยเช็ดไงล่ะ ครับ อันนี้ห้องที่เราขึ้นมาที่กระโดดนะฮะเฮ้ย ห้องนี้แม่งแม่งมีฐานทั้งสองก้อนน่ะ ทำไมกูไม่เอาวะ เด็ดเค โอ้ยังเฟี้ยวครับ ผมทำได้ไงวะเนี่ย โอเค จะเดินเดินไปนะ โอ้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  โอ้โอ้ อ่าไม่ได้แดกไม่ได้แดกนะฮะ ก็เกือบเมื่อกี้เกือบแดกแล้วแหลกมากเลยตอนนี้ฮะแหลกชิบหายไปป่วงเลยฮะเฮ้ยผมลืมปิดไฟว่ะ ไม่ปิดได้ปะ ไม่ปิดแล้ว คุณจะโกรธผมไหม มันไม่ให้ผมไปอะครับ ต้องโดดลงไปใช่ปะ เฮ้ยทางหน้าโดดจังเลย โดดไปเลยปะเนี่ยโดดเลยนะหนึ่ง สอง เอ้ยนี่เอ้ยเหี้ย
Only one way out. Only one way.
มันให้เราเดินไปนะ
How do you know you're not a patient?
โอเคครับเดินไปก็เดินไปนะ ผมไม่ได้ปิดไฟนะผม ขี้เกียจว่ะ เฮ้ยทำไมมันแหลกเนี่ย โอเคครับไม่มีอะไรฮะแหลกๆงั้นแหละ ก็เดินไปท่ามกลางห้องที่ ไม่น่าไว้วางใจนะฮะ ฝั่งนู้นไม่มีอะไรตรงนี้รู้สึกจะปลอดภัยที่สุด จำไว้จำไว้นะจำไว้ save แล้วนะฮะ save เฮียเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชี้พี่บึ้มมาสัตว์ บึ้มเลยเฮียหมองกูบึ้มเลย งอกงามแล้วบึ้ม พี่ยักษ์เรามาครับทำไมดีอะ มีไอ้เหี้ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงโซ่ว่ะ อืม ฐานเราจะไม่ใช้นะครับเพื่อความประหยัดอย่าง มากมายเลยทีเดียวเชียวนะ อุ้ยเหี้ยแม่ง โว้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  ใจเย็นนะใจเย็นฮะ เราคุยได้นะจ้าพี่อ้วน อ่าพี่อ้วน คนดีเนี่ยไม่เบาไม่เบา นะ โอเค โอเคครับ อุ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้โห ผมอะ stat movement สูงที่สุดในจักรวาลหรือเปล่าแล้วตอนนี้นะเว้ยผมกำลังวิ่งไปทางนู้นเว้ย แล้วผมจะเข้ามาห้องนี้เว้ยแล้วไงต่อแล้วไงต่อ ผมจะวิ่งวิ่งล่อวิ่งล่อแล้วผมจะวิ่งไปทางนู้นเว้ยเสร็จแล้วนะเว้ยเสร็จแล้วนะเว้ยผมก็จะเปิดประตูนี้เว้ยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยเลยแล้วกูจะปิดประตูกูปิดประตูอัดหน้าเว้ยเสร็จแล้วกูจะปีนไอ้นี่เว้ยเออกูกูเสร็จแล้วปีนกูปีนเสร็จแล้วเว้ย โอ้ เฟี้ยวแบบสุดขั้วนี่ โอ้โหเยี่ยแม่ง ระทึกแบบสุดๆโอ้ย ไม่ใช่ในศพใครวะน่ะ ผลักได้นะฮะ เฮ้ยยังยังมันยังไม่จบแค่นี้ฮะ มันมีอีกทางหนึ่งที่ผมต้องไปเว้ย อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไปไม่ได้ไม่ไปไม่ได้ ทางนี้ฮะทางนี้ โอเค มุ่งไปสู่แสงสว่างนะดิ้นรนสู่แสงสว่างนะเว้ย เพื่อนใจเย็น นะ โอ้เย้เจอแล้วเจ้าของดีเว้ย อ่าเรียบร้อยแฟมไปดูเอ่อพี่เบกับพี่เอกนะจ๊ะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ได้แฟ้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทำการไปทางที่เราทิ้งศพไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่รู้ว่าจะเจอบ้าบออะไรบ้างนะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นไม่ต้องใช้กล้องก็ได้นะ ไอ้เชี่ยพี่บึ้มมันก็ไปแล้วนะ พี่บึ้มเราจะเรียกว่าพี่บึ้มแล้วไม่เรียกว่าพี่อ้วน อืมเหยียบศพแม่งเลยสัตว์ อ่าเรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะห้องอีกฝั่งหนึ่ง โอเค ห้องอะไรอ่ะ อีดอกทำไมต้องมีเสียงเพลงด้วยฟ้าเฮ้ย อย่างน้อยกูก็เจอแฟ้มอ่ะ โอเค ตามนั้นฮะ ไปดู พี่เบ กับพี่เอกนะจ๊ะ โอ้ โอเคครับ จะเปิดประตูนี้เข้าไป เปิดไม่ได้อีก ให้กูไปทางไหนอีกเนี่ย แปลว่าทางนี้ไม่ใช่จุดหมายที่เราต้องมานะ มันเป็นทางหลอก ทางนี้ที่ ไอ้อ้วนมันผลักเราลงไปข้างล่างนะ ก็ต้องไปทางนู้น โอเค อ่า
Lorraine? Yes, I'm supposed to tell you.
เออ
The key to the house of God is in the theater, behind the light. In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card.
พี่ก็ บ่นบ้าบออะไรผมก็ไม่
Okay?
ไปหาคีย์ ไม่รู้ว่าเดินมั่วแล้วนะ
Yes, coming! I'm coming!
โอเค กูกำลังไปกำลังไปอะไรไม่รู้นะฮะ ไปหากุญแจนะครับ เฮ้ยใครเล่นปิโนอ่ะ เล่นทำไมอ่ะ บ้าเปล่า โอ้ save แล้วครับ ผม save แล้ว โอเค เอาไงดีวะเนี่ย เอ้ย เจอถ่าน เจอถ่าน แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายตะกบนะครับผม โอเค ผมก็จะทำการขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตอนนี้มือผมเริ่มสั่นๆแล้ว ก็อาจจะมึนๆนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ รวมการ์ดจอไม่มาแล้วก็มือผมก็เริ่มสั่น มือตัวละครก็เริ่มสั่น สั่นทั้งกูและมึงนะครับผม yes โอเค เราก็จะทำการ เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างๆนะฮะ โอ้ย ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ โอเค อ่า โอเค อันนี้ทางออกนะ ทางออก ถ้าเปิดได้ก็แปลกนะจริงๆ เห็นไหมฮะ เปิดได้คือแปลกมากเลยนะฮะ เราจึงเปิดไม่ได้ นี่คือกล้องวงจรปิดนะครับผม เฮียแล้วไง เฮียโคตรสยองอ่ะ เฮียแม่งไปไหนวะ เย้ย แล้วเสียงดนตรีแม่งอย่างบิ้วอะครับ มันดังบรื้อ อุ้ยเฮียใครเปิดประตูอะ ห้องนี้ปะ ไอห้องที่แม่งเล่นเปียโนปะเนี่ย เวรแล้วไง เดี๋ยวไม่ไปได้ปะไม่ไปได้ปะขอเลือกไม่ไปอ่ะ แม่งต้องอยู่ห้องไหนสักแห่งอะ อืมลงแม่งเลย สัส อุ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย
Exit interview recorded twenty-seventh, nineteen eighty-five in Los Alamos, New Mexico.
โอ้ โอ้ ยัง
Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, one four eight.
มึงอย่า แกล้งกูดี โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยยอบแยบนะจ๊ะ แม่
Years on years.
แม่งเล่นกูแล้ว บอกคำเดียวเลย ว่าเสียวสุด
There was no alteration to the footage at all, no trickery?
ขัว ตูดนี่ลุกขนตูดนี่ลุกสู้เลยนะตอนนี้
None. In June of nineteen forty-three, you reported
ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ห้องของ
half a dozen.
ไม่รู้ว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนโชว์ป้าครับ อ่าเจ๊ what the fuck
You have to find Wernicke.
Children?
Only way.
Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
ไม่รู้อ่ะ
I have my theories. My homeland, Rudolf Sears.
โอเคครับ โอเค
It's impossible to understand
เออ อย่างนั้นก็เจอแฟ้มเว้ย นี่โชคดีอยู่ เย้โอ้โห อ่า เหมือนเดิมครับ ไปดูพี่เอกกับพี่เบนะ โอเค แล้วกูจะเก็บทำไมวะเนี่ย ช่างแม่งนะ โอเค ขึ้นมาข้างบนนะ ตามระเบียบพักนะ อ่า ห้องนี้เป็นไง เปิดมิได้นะครับ แบตเตอรี่ใกล้หมดนะครับ ขอ reload แป๊บหนึ่ง อ่า โดยที่แบตเตอรี่มีจำกัด ผมก็จะทำการเปิดประตูต้มไปหนึ่งดอกนะฮะ แล้วก็หาร่องรอย no no อะไร no พ้อง โอเคครับ ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย อย่างไรก็จะแบตเตอรี่กันหนึ่งนะครับ โชคดีแบบสดๆนะครับ อุ้ยเชี่ย โอ้ เฮ้ย เจ็ด แล้วแม่งก็ไม่เปิดให้กูด้วยนะ เอ้ยเชี่ยคีนี่มา เวรละคีอยู่ฝั่งนู้นอีก เฮียกูต้องผจญโชคกับพวกมึงใช่ไหมเนี่ย พวกปานี้กูเถอะอุ้ย แล้วมันออกไปทางนู้นนะครับ โอเค ขอบคุณที่เปิดประตูให้นะเพื่อน อ่า ผมจะไม่ตามมันไปนะ ตามสเต็ป ตามไปก็ถือว่าโง่อยู่นะ โอเค อันนั้นน่าจะเป็นวิดีโอการทดลองอะไรบางอย่างมากกว่านะ พวกพวกเอ็กไอ้พวกแบบนะ วิจัยอ่ะ ผมก็ไม่ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากจะยุ่งกับแม่งแล้วเจอเมื่อกี้กูก็หลอนแล้วเนี่ย ขนตูดนี่ลุกสู้แล้วรู้ป่ะเนี่ย ไปไม่ถูกแล้วเนี่ย <laughs> ฟักอยู่ ตั้งแต่วิดีโอแม่งเปิดเองนะเนี่ย ใครสั่งให้เปิดวะ อ่า โอเคครับ หนึ่ง สอง เอ้ย โอเค เฮ้ย เจ๊ อืม จะได้อยู่ จะได้อยู่นะ อ่ะ อ้าว ประตูพี่แกก็เปิดนะเว้ย อ่าได้ขี่ โอเค ได้คีย์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ต้องเอาคีย์ไปเปิด อะไรขึ้นชั้นบนปะ ผมไม่ค่อยไว้ใจตรงนี้มากเลย รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะไม่มีอะไรที่ราบรื่นสำหรับผมเลยนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องคิดอย่างนี้ หรือว่าคุณคิดไปเอง โอเค เผื่อผมเผื่อมันเปิดได้ไงผมก็เลยเข้ามาเออ แล้วสุดท้ายก็เข้าไปทางนู้นเหมือนเดิม แล้วทำไมต้องเงียบอ่ะ เชี่ยแล้วกูได้ยินเสียงเคาะประตูครับ คุณได้ยินเสียงของผมไหมครับ ตั้งแต่เสียงดนตรีมันขึ้นมาเท่านั้นแหละขนตูดลุกอีกแล้วอ้า fuck you เฉยเปิดแอร์ทำไมว่ากูเนี่ยหนาวเนี่ย โอเคครับ โอเคโอเค ผมนี่เสียงเปิดประตูจริงนะ ชี้แล้วไงชี้แล้วไง เอาไงดีเนี่ย เราจะมาร้องเพลงช้างกันนะฮะช้าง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 น้องเขตแห่งช้างอ้าเปล่าช้างมันพองพอแล้ว เอาไงดีครับ ผมพยายามจะฟังเสียงมันอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ยินสักทีนะ เฮ้ย ผมได้ยินมันกระโดดข้ามอะไรบางอย่าง เอาละสิ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ในตู้ล็อกเกอร์อะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าผมกำลังแอบไอ้บัตรซบ ที่แม่งอยู่ข้างนอกอยู่นะฮะ แล้วหนึ่งสามเปิดเลยนะเอาเลยปะเนี่ย เปิดดิปะวะ เปิดเลยนะ เปิดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอเคไม่มีอะไรฮะ อ่าไว้ใจได้ โอเคทางออกก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ทางออกทำไมทำไมมีทางออกวะ เอ้ยเอ้ยทางนี้คุ้นๆ ไม่เห็นมีใครเลยอะ พวกมันหลอกกู โอ้พระเจ้า เฮ้ยผมไม่มั่นใจ ผมไม่มั่นใจผมไม่ได้ยินเสียงมันอยู่ โอเคเฮ้ยผมรอดมาได้ไงไม่รู้อ่ะอย่างเฟี้ยวไม่ต้องวิ่งหนีแบบ ไม่รู้ว่าที่รู้ไม่ต้องวิ่งหนีแล้วนะฮะ สิบหกนาทีแล้วเนี่ย โอเค เอ้า ปิดหาพ่อมึงเหรอเชี่ยมึงนี่เองไอ้สัตว์ที่ตามล่ากู ให้อภัยให้อภัยไม่ทำร้ายกูก็ให้อภัย นะฮะเปิด อ่าเปิดได้ก็แปลกเปิดได้ก็แปลก save ไปทีกูไม่เอาแล้วนะ เลิกแล้วนะ อีกทีเดียวเท่านั้นนะ โอ้โห ว้าว ห้องครัวเอ้ยทำไมห้องครัวตรงนี้มันสะอาดจังครับ ผมขอเปลี่ยนคำพูดแล้วมันสกปรกมากเลยนะฮะ ห้องครัวที่นี่ไม่มีอะไรนะฮะแล้วมันให้เราเข้ามาทำไมอ่ะ โอ้มันต้องมีแล้วแหละสภาพอ่ะ โอเคครับ ขึ้นลิฟต์ดีไหม ลองขึ้นลิฟต์ดีไหม ต้องใช้ the key อีกแหละโอ้ย key นะ key นักคนตัวเอ้ย กูต้องพึ่ง key อย่างเดียวเลยลิฟต์บ้านไหนมันใช้ key ป่าววะเนี่ยถึง ถึงจะรู้ลิฟต์สมัยก่อนต้องใช้ key อ่ะแต่มึงไม่น่ามาใช้ตอนนี้ เสียงเพลงจะบิวหาพ่อมึงเหรอ หาทางออกกันนะตอนนี้ อ่ามีมีทางไปหนึ่งทางนะครับ เราจะวิ่งมาทางนี้เวลาศัตรูมานะครับ โอเคไม่มันคงไม่ทำอะไรแล้วหรอก นะภาวนาอยู่อย่างนั้นนะ เปิดไม่ได้นะ โอเค ชีก็นั่งสงบยืนสงบนิ่งมาเรื่อยๆแหละดีละ ห้องนี้แง้มอยู่เปิดได้ แล้วมันน่าไปสักคำไปเนี่ย โอเคขอไปห้องนู้นดีกว่านะฮะ ขอปีน ขอเป็นลิงสักวันหนึ่งขอปีน บิวหาพี่มึงเหรอ เฮ้ย อ๋อมันเป็นไอ้นี่ แค่ให้ไปถึงประตูเฉย อ๋อเข้าใจเข้าใจ โอเคฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวิ่งโกนไปทางนี้นะครับ อ่าโอเคโอเค เปลี่ยนแบตกันนะครับ แบตก็หมดเร็วจัง ไม่มีอะไรนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่ห้องเล่นคอมด้วยมีคอมอ่ะ รู้สึกเขาจะโดนอะไรโอ้โหแม่งโดนมาโดนมือหายมามือพองแน่ใส่น่าจะโดนไฟลวกนะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม นี่ โต๊ะสนุกนะครับ ที่นี่น่าจะเป็นที่พักผ่อนของทุยที่พักผ่อนของพวกนักโทษนะครับ และตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าไปในนี้ เฮ้ยเอ้ยน่าเข้าไหมเนี่ย โอเคครับเข้าได้นะฮะ ทำอะไรอย่าทำอะไรแผลงๆนะ โอเค อ่า เปิดห้องน้ำให้หมดนะครับ อืม โอเคครับ เดินไปข้างหน้าครับ แล้วก็มีนักโทษอีกคนนะครับกำลังทำการอุ้ยหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย สวดอ้อนวอน สวดทำไมอ่ะ พวกเป็นลัทธิไงวะ ก็มือผมกำลังเย็นวับวาบเลยเนี่ย โอเคห้องนี้ นักโทษกำลังสวดอ้อนนะอ้อนวอน ผมว่าที่นี่ไม่ต้องมีอะไรแปลกๆแล้วแหละนะ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีฐานเว้ย อ่า มีเหตุผลนะ ไม่มีอะไรนะ น่าให้กูมาทำไม หาคีย์ลงไปด้านล่างให้ได้ก่อนแล้วกันตอนนี้ คีย์ไม่มีอ่ะ เปิดทุกห้องนะ เฮ้ย ไม่มีคีย์แต่ก็ได้อันนี้ก็เป็น เป็นพอแล้ว อ่า ตามมาเคยครับ ที่ผมพูดไว้ตลอด โอเค มีเจอแต่นักโทษนะครับ เออได้ไหม ได้ได้อยู่ ไอ้เหี้ยตกใจนะเนี่ย นั่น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  ให้กูปีนเลยใช่ไหม มันคงไม่ให้เราโดดลงไปหรอกใช่ไหม โอ้โห ต้อง ต้องปีนไปทางนู้นอีก โอเคครับ เราต้องปีนไปห้องอีกห้องหนึ่งนะฮะ โอเค อุ้ยเหี้ยแม่ง เพลงอย่างบิ้วอ่ะ ครับ แล้วก็มาอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ อะไรพระเจ้าอะไร อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยตรงนี้นี่เอง จะมีตัวเหี้ยอะไรแดกกูวะเนี่ย ไอ้นั่นก็ปิดประตูให้กูอีกเออเจริญ เฮ้ย What the fuck เหี้ย โอ้พระเจ้า ไม่เบานะเรานั่นน่าโอ้มันจะฆ่ากูวะเนี่ย มันให้เดินไปนะ
Join the Walrider in just a moment.
Walrider นี่ The Key นะฮะ
My Job, you alone shall escape the Delphi.
นักบวชนี่นะ หลวง พ่อ
This is your penultimate act of witness.
โอ้ย ไอจอสันไม่ต้องห่วงครับ
The promise of the prophets was always freedom from death.
ผมหัวผม ขนหัวลุก
And, and here it is.
โอ้
You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom.
รู้สึกมันจะเชื่อ เรื่องภูตผี
We will all of us be
มากกว่าพวกนี้นะ เชื่อไอ้พวก Walrider ว่าเป็นวิญญาณ นะฮะ
Now, my son.
ไม่ ฉันเห็น ใช่ปะไอ้ที่แล้วมันก็เผาตัวเองเนี่ยนะ โอ้โห ไอ้เชี่ย โอ้โหเช็ค ลัทธิศาสนานะฮะ ทำการบันทึกภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ โอ้โหดูแม่งไหม้เหลือแค่นั้นน่ะ คือไหม้หนังหายหมดเลยครับ เย้ย เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปลงอินสตาแกรมแล้วให้ทุกคนมากดไลค์นะ <laughs> ไม่ใช่ละ น่ากลัวมากเลย กูเก็บ key แล้ว save แล้วนะฮะตรงนี้ เก็บไว้ ไอ้เช่นจะ อุ้ยแม่งดักอย่างนั้นเลย เอาไงดีเนี่ย เดินไปเลยแล้วกัน โอ้อย่างเฟี้ยว อืม ดีมากบอย เดี๋ยวให้ติปนะ แต่อย่าให้ติปกู ไม่เอา โอเคฮะ ทางนี้ อุ้ย ทางนี้ปีนได้นี่ อ่า โอเคครับ เราต้องขึ้นไปแล้วนะฮะ ไอ้นั่นอ่ะ มันจะให้เราถ่ายวิดีโออ่ะ เพื่อไปเผยแพร่ให้คนอื่นเห็นเว้ย มันอยากให้เห็นอย่างนั้น มันก็เลย ทำดีกับเรา เชี่ยเอ้ย ทำดีกับกูแล้วทำไมต้องปล่อย ปล่อยไอ้อ้วนมันมาหากูในวันนี้ แล้ว แล้วประตูมัน ประตูดูประตูมัน แล้วมันไม่มีอะไรให้กูเนี่ยนะ เชี่ย อุ้ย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 เชี่ยแม่งตบกูแล้ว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 แม่งตบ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  เชยทางนี้ทางตันนี่เวรแล้วไง อย่างนั้นก็ปิดประตูได้เว้ย อุ้ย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 หนีเว้ยหนีเว้ยหนีเว้ย อุ้ยปิดประตูแม่งเลยปิดประตูแม่งเลยทำไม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  อุ้ยเชี่ยแม่ง อุ้ย อีกทีกูตายแน่นอนเบยอีกทีกูตายแน่นอนเบย วิ่งวนวิ่งพันได้เป็นกลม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 พันได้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 พัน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 นั่นแดงหนาวเฮ้ย ไอ้เชยทางผิดไปทางผิด <laughs> อู้หู อุ้ยเชื่อทางนี้เอง วิ่งวัวเสือกถูกเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เชื่อไปเลย ควายกลางสัตว์ เหนื่อยเนี่ย โอเคโอเคครับ โอเคกูไปแล้ว โอเคครับ save แล้วครับ save แล้วครับ ผมขอขี่ปุ๊บ โอ้ยชิค แม่งเอ้ยอ้วนไอ้สัตว์ไปตายซะ ครับแล้วก็น่าจะออกจากที่นี่ได้แล้วนะฮะลงไป โอเค อ้าว เอา ลงไปทำไมอีกอะ เชี่ยกูไปดีๆเถอะลีลาหาพ่องเหรอดูเดี๋ยวแม่งลงไปเป็นสิบชั้นเลยมั้งน่ะ ลึกไหมโอ้โหลึกกระดูเลยเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วย ปล่อยกูไปเถอะ เที่ยวโรงพยาบาลบ้าลีลาชิบหาย โอ้โห save ไปกูไหมถามจริงอ่า save แล้ว โอเคครับ ก็ part หน้าอาจจะเป็น part สุดท้ายก็เป็นได้นะฮะดูจากสถานสถานการณ์แล้วก็รอบข้างที่ใสสะอาดอย่างนี้แน่นอนครับสุดท้ายแน่นอน โอเคครับก็เจอกันใหม่ part part หน้านะฮะน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วโอเคก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายวู้ฮู้